ทั้งฝนทั้งลมเลยนะคะ วันนี้นะคะ ลมแรงมากนะคะ ลมแรงมากฝนตกหนักมากนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ ไม่รู้ที่อื่นเป็นเหมือนที่ภูเก็ตหรือเปล่านะคะ วันนี้พายุเข้าหรือเปล่าเนาะนะคะ ว่าวันนี้ภูเก็ตเข้าหนักมากเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะฝนนี้นะคะ ดูลมนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะพี่ๆแม่ขานะคะลมแรงมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นเหมือนที่ภูเก็ตหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะภูเก็ตเข้านะคะภูเก็ตพายุเข้าหนักมากเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ นี่ดูจากต้นไม้นะนี่ ลมแรงมากเลยนะคะ นี่ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ฝนตกหนักลมแรงนะคะ อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นเยอะนะคะ ทางขึ้นเขาด้วยนะคะ ไม่กล้าออกไปไหนเลยนะคะ พี่ๆแม่ขานะลมแรงมากนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ ฝนตกหนักลมแรงมากเลยนะคะ ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ตกทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ก็เมื่อคืนก็ทั้งคืนเลยนะคะ ตอนเช้ามานะคะ หยุดได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะ ตกอีกนะคะ ตกทั้งวันทั้งคืนกันเลยทีเดียวนะคะภูเก็ตนะคะ บรรยากาศ บนเขาก็น่ากลัวด้วยนะคะลมแรงมากเลยนะคะ ลมก็แรงมากฝนก็หนักมากเลยนะคะ <laughs> ดูบักจิมมี่ค่ะ บักจิมมี่มาอยู่ในร่มนะคะ เล่นน้ำนะคะ ดูบักจิมมี่ บักจิมมี่ บักจิมมี่นะคะ น้องจิมมี่สุดหล่อนะคะ น้องเล็กของปางนะคะ น้องเล็กของปางนะคะนู่นเล่นขี้โคลนใหญ่เลยนะคะนี่ <laughs> บักจิมมี่เล่นขี้โคลนใหญ่เลยนะคะ ทำอะไรเนาะจิมมี่นะคะ เล่นน้ำนะคะ เล่นน้ำฝนนะคะจิมมี่นะคะ เล่นน้ำฝนใหญ่เลยนะคะจิมมี่ของเรา น้องเล็กน้องเล็กนะคะ น้องเล็กที่สุดในป่านะคะ น้องจิมมี่นะคะนี่ ท่านใดนะคะที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ให้แม่ควานด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่ควานด้วยนะคะ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะลมแรงนะคะฝนตกหนักนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ วันนี้นะคะ แม่ควานก็มาถ่ายบรรยากาศนะคะ บรรยากาศฝนตกนะคะ ให้พี่ๆแม่นะคะ ดูนะคะ นี่ฝนตกหนักมากเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อคืน ฝนตกหนักมากจนถึงเช้าเลยนะคะ วันนี้ก็ทั้งวันนะคะ เมื่อคืนก็ทั้งคืนเลยนะคะ ก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ไม่รู้เป็นไข้หวัดหรือเป็นโควิดนะคะ เริ่มสับสนและเริ่มงงแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ไม่รู้เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงหรือว่าเป็นโควิดนะคะ บ้านแม่ควานนี้ เป็นไข้กัน เกือบจะทุกคนแล้วนะคะก็จะครบแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ลูกเป็นเดี๋ยวก็พ่อเป็นนะคะ เดี๋ยวก็แม่เป็นนะคะ สลับกันไปมานะคะ ไม่รู้ว่าโควิดหรือไข้หวัดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มงงเริ่มสับสนแล้วนะคะ ตกหนักมากเลยนะคะ หนักมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบานะคะ เดี๋ยวหนักเดี๋ยวเบาเดี๋ยวลมมานะคะ เวลาลมพัดนี่นะคะ แรงมากๆเลยนะคะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ เพราะพวกเราอยู่บนเขากันนะคะ ลมนะคะลมมาจากทะเลนะคะ ก็จะพัดขึ้นมาเต็มๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะลมพัดขึ้นมาจากหาดนุ้ยนะคะ เต็มๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หาดนุ้ยหาดในหาดนะคะ พัดขึ้นมาฝั่งนี้นะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ดูนะคะพี่ๆแม่ขานี่ลมแรงมากๆเลยนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ ลมแรงมากๆเลยนะคะ พัดอันนี้แม่ควานขาดมาเลยนะคะ นี่ ขาดมาเลยนะคะ ขาดมาเลยนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ ขาดหมดเลยนะคะ ปิดไว้นะคะ ไม่ให้ฝนสาดนะคะ แต่ลมพัดนะคะ จนขาดหมดเลยนะคะ มาอยู่บรรยากาศฝั่งนี้อีกกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นป่าหญ้านะคะ นี่เวลาลมฝนมาก็จะได้ยินมาจากฝั่งนี้นะคะ เสียงดังมากเลยนะคะ เสียงลมและฝนนะคะ ที่มาเวลาพัดมานะคะ เสียงดังมากๆเลยนะคะ น่ากลัวมากๆเลยนะคะ ดูนะคะ หมอกฝนนะคะ ที่เป็นควันดำๆ เป็นควันนะคะ หนูนะคะ ฝนนะคะ นั่นคือฝนนะคะ พี่แม่ขานะคะ คือฝนนะคะ มืดเลยนะคะ มืดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ก็พามาชมบรรยากาศนะคะ ภูเก็ตนะคะ วันนี้พายุเข้านะคะ ฝนตกหนักมากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ฝากขอบคุณทุกคะแนน ฝากขอบพระคุณนะคะ ทุกยอดไลค์ทุกยอดแชร์นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่ควานด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แม่ควานด้วยนะคะ เพิ่มยอดซับนะคะ ให้แม่ควานด้วยนะคะ ฝากขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ กราบสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ลาไปก่อนคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า